เดี๋ยว EP นี้พามาอัญเชิญ BACON OVERLORD ง่ายๆกันนะครับ แท่นบอส basic บอสธรรมดานี่แหละเข้ามาในแท่นแล้วก็มาตรงที่ summon ครับ มาโฟลเดอร์ Other ครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์เล็กๆที่เขียนว่า Tributes อยู่นะครับ นี่เลย ตัวนี้เลยคือ BACON OVERLORD นะครับ จับง่ายมากใช้ของอัญเชิญแค่ไม่กี่อย่างเป็น charcoal นะครับถ่านที่เผาจากไม้ธรรมดาแหละ750 Dino Heart แค่ 5 ชิ้น แล้วก็ lava rock แค่ 5 ชิ้นนะครับ ที่สำคัญไอตัวเนี้ยมันสามารถที่จะ เอาไปอีโวต่ออีกนะครับได้ มีพลังของบอสพิเศษด้วยนะ พลังทำลายล้าง ให้ใช้ไดโนเสาร์ Unknown Tear นะครับ Unknown Poison ในการจับนะ จะใช้มังกรนี่แหละ ลืมบอกไปอาหารในการ tame ใช้ Instant Meat ในการ tame นะครับ อันนี้ Instant Meat ก็ craft ได้จาก Ankylo นะ Ankylo หรือว่าถ้าใครปลดล็อกก็ craft ไปโต๊ะ Eternal ได้นะครับเอาติดสถานะบอสแล้ว นี่ไงน้องเป็นรูปก้อนหิน ครับก็มีสถานะไฟบอสนะครับเราไม่สามารถบินได้นะคือใกล้ๆพ่นไฟเป็นหนึ่งจืด ว้าว น่าจะสลบแล้ว เดี๋ยวออกไปไกลก่อน สลบแล้วครับ พ่นไปหนึ่งจืดอันนี้เวลเท่าไหร่320 Instant Meat อันนี้ได้ตัวเมียมา ลากไปหนึ่งชิ้น ตื่นแล้ว ได้มาเป็นเวล461นะฮะ ถือก้อนหินมาด้วยเลยเนี่ย แบกหินมาด้วย ผมจะเคลี้ยงเข้าไป ผมจะเอามาออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อยากได้ตัวผู้กับตัวเมียจะได้แบบเอามาเลี้ยงเอามาบรีดกัน ตัวนี้หวังว่าจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่ ตัวผู้ ความเจี๊ยบดิ อย่าเข้าไปใกล้ จับก่อนไอ้หนู ความสีไปก่อนนะ สีเหมือนขนมปังเลย470นะครับตัวนี้ตัวผู้ สัตว์มันจะติดสถานะไฟแบบนี้ เพราะเราเป็น ลูกบอส น้องบอส คลิกซ้ายโจมตีทุบคลิกขวา ยกลาวามาทุบ เฮ้ยเป็นแสนเลยแรงอยู่นะ เดี๋ยวเอาใหม่สิ คลิกขวายกลาวา ทุบ เป็นแสน เนี่ยเดี๋ยวลอง ซ้ายอย่างเดียว ถ้าคลิกซ้ายธรรมดาปึ๊บ 40,000เอาลาวาไปกินเอาลาวาไปกิน 40,000นะ อันนี้ยังไม่ได้อัพค่า stat อะไรเลย ทีนี้ลดกดตัว C ปึ๊บ ปึ๊บ เคลี้ยงหมัดไฟ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อุ้ยตัวอีหยัง มันตัวอีหยังอะ ขอคลิกซ้ายใส่หน่อยคลิกซ้าย หมัดมหาปลัย 40,000ครับ 29,000คลิกซ้ายโจมตีเท่ากับกดตัว C ปั๊บ แล้วคลิกขวา ปึ๊บ งั้นขอดู status หน่อยเอาเป็นพาม เป็นพามใช่ไหมนี่ เรากด control ดูครับปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ย เรียก Mini Overlord ออกมาช่วย โจมตีก็ 70,000อยู่นะ กด control กดได้กี่ครั้งปึ๊บ ออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆ โจมตีมันลูกพ่อ ทีนี้ ตัวอะไรอีกตัว Q พลังล้างบางพลังล้างบางนี่กดตัว R นะครับทำลายล้างนะ กดตัว R ปึ๊บเครื่องหมัดแบบนี้แล้วมันก็จะ พุ่มอย่างนี้เลย นี่ เป็นสัตว์ที่แบบว่า tame ง่ายอ่ะ tame ง่ายแล้วก็พลังเยอะว่างั้นเถอะ ลองล้างบางอีกทีดิ โอ้ว้าว ว้าว โอ้โหว้าว น่าจะตันแล้วกระมังเนี่ย เลือดไปทัก10นอกนั้นก็ใส่โจมตีรัวๆ นี่ ตัด ลาวา700,000ตีหมัดมีแสน ตบด้วยมินเนี่ยนตบด้วยลูกน้องฉัน ไปละตุยไปละ เฮ้ยเอา ลาวาร้อนไปกิน ตัวนี้ ถ้าเราเมาส์มาชี้ตรงนี้มันจะสามารถที่จะ evo ให้กลายไปเป็น BACON OVERLORD Daddy ได้นะครับ ใช้กระดูกของไดโนเสาร์ เดี๋ยวจะพามา evo อีกทีนึงนะใช้ยังไงหายังไงของ evo นี่ เดี๋ยวเอาพาเล่นเทคนิค ตัวนี้ก่อน มันจะมีเพิ่ม พลังได้เยอะกว่านี้ด้วยการใช้ จากสัตว์ธรรมดาเนี่ย ให้กลายเป็นสัตว์ที่มี imprint สูงเดี๋ยวพาไปเอาก่อน ไปยุ่งอะไรกับบ้านฉันนี่180,000 180,000เดี๋ยวไปดูกันว่าหลังจากกินยาตัวนี้เข้าไปแล้วอ่ะ ค่าโจมตีมันจะเพิ่มไปเท่าไหร่ฮะ ตัวนี้ครับเอายาตัวนี้นะกินไปเลยนะ สเตอรอย Eternal Dino Steroid ครับมานะครับ ครับมาใส่ ได้ครั้งเดียวนะ เลือด7 ล้าน โจมตี 4,900 นะ ลองเอายาตัวนี้ให้กินหนึ่งรอบปุ๊บ กินเข้าไปนะพึบ พึบปับพึบปับโอ้โห reset เลย imprint 100% แล้วก็ค่ารูปหมัดก็คือขึ้น นะครับ imprint นะ เลือดกลายเป็น8 ล้าน โจมตีกลายเป็น 5,900 ที่มันกดตัว C เครื่องหมัดมันจะพ่นไฟไปที่ปากไปด้วยครับ ปึ้ม 200,000แล้วเฮ้ยกระดูก เจอดูครับเจอดู ขอเปิดซองหน่อยสิ โอ้ กาเป็น600ปั๊บ หน้าจอก็จะเป็น อุ้ย กระดูกอะไรโผล่มาอีก กระดูก Angry Bird ลูกน้องมันจะช่วยโยนก้อนอันนี้นะ นี่ มันโจมตีไม่ถึงนะครับเนี่ยมันโยนก้อนหินเนี่ย อ่ะออกก่อน ช่วยกันโยนใส่ มันเชิญมาได้กี่ตัวเนี่ยเงี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10ตัว มันเชิญปุ๊บกด control นะ ตีไม่ถึงครับ ใช้พลังล้างบางอย่างเดียว ก็ลาวาไปซะ ตายแล้ว
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ